สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำหวานค่ะ หนูชื่อน้องฟ้าใสค่ะ หนูชื่อน้องราชดาค่ะ พวกเราเป็นน้องอนุบาลหนึ่งค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำแยมมะเขือเทศกันค่ะ ขั้นตอนแรก เรามาล้างมือกันก่อนนะคะ จากนั้นนำมะเขือเทศมาล้าง มะเขือเทศสีแดง สดๆ น่ากินจังเลย มะเขือเทศ มีวิตามินเอ วิตามินซี วิตามินพี ช่วยบำรุงผิวพรรณ ป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงเส้นเลือดฝอย ให้แข็งแรง สร้างภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายแข็งแรง ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วยนะ โอ้โห แบบนี้แยมมะเขือเทศของเรา มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยค่ะ ล้างมะเขือเทศเสร็จแล้วนำมาหั่นแล้วคว้าเมล็ดออก เพื่อให้แยมของเราน่ารับประทานค่ะ จากนั้นนำมาปั่นให้ละเอียด เทใส่กระทะตั้งไฟจนเดือด คนเรื่อยๆ เดือดแล้วก็ใส่น้ำตาล แยมจะได้หวานอร่อย ใส่เจลาตินเข้าไปนิดนึง คนให้เข้ากันเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำเลมอน ให้แยมมีรสเปรี้ยวๆหวานๆ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนแยมแห้ง ได้ที่แล้วปิดไฟ รอให้แยมเย็น ระหว่างรอ เรามาลวกภาชนะ ไว้ใส่แยม เพื่อฆ่าเชื้อโรคกันค่ะ เมื่อแยมเย็นแล้ว แล้วตักแยมใส่ภาชนะ ปิดฝา ติดสติกเกอร์ ผูกโบให้สวยงาม พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ
เป็นเจเวลแยมแยมมะเขือเทศ
เจเวลแจมแยมมะเขือเทศที่พวกหนูทำกันเองอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะคะ
หนูทำกันเอ ง ลืมมาช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย